ครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามกับช่องอัดไทยนะครับวันนี้ก็มาพบมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ช่องอัดไทยนั้นก็จะได้นำข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเหรียญกระสาบนะครับมาฝากกับพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามกับช่องอัดไทยอีกเช่นเคยนะครับดูไว้ฟังไว้เพื่อเป็นข้อมูลในด้านการเก็บสะสมเหรียญนะครับ ว่าแต่ละเหรียญนั้นมีเหรียญไหนบ้างที่น่าเก็บสะสมมีเหรียญไหนบ้างที่น่าสะสมไว้ เพื่อว่าอนาคตข้างหน้านั้นจะมีราคาที่สูงขึ้นนะครับ ก็มาติดตามกันนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นเหรียญเล็กๆนะครับชนิดราคา 25 สตางค์แต่ว่า น่าเก็บสะสมมากๆเลยนะครับก็มาดูไปด้วยกันพร้อมๆกันนะครับดูคลิปกันไปช้าๆนะครับ ว่าแบบไหนที่จะมีราคาสูงกว่าหน้าเหรียญว่าแบบไหนที่จะน่าเก็บสะสมนะครับ เป็นเหรียญกระสาบอลูมิเนียมบอนนะครับพระบรมรูป พระธาตุเจดีย์วัดมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับชนิดราคา 25 สตางค์นะครับอย่างที่เห็นในภาพนะครับเป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับพระเศียรเล็กนะครับเป็นเหรียญทองเหลืองนะครับหรืออลูมิเนียมบอนนะครับ ถ้าเหรียญปกตินะครับให้ดูเหรียญปกติก่อนนะครับมาว่า ความพิเศษจะมีตรงไหนกันบ้างนะครับ นี่ครับถ้าเหรียญปกติทั่วไปนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับจะมีขนาดอยู่ที่ 16 มิลลิเมตรนะครับน้ำหนักนั้นจะอยู่ที่ 1.9 กรัมนะครับนี่ครับ อย่างที่เห็นในภาพนะครับก็มีหลายๆปีนะครับที่น่าเก็บสะสมนะครับถือว่าเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยนั้นก็มีหลายปีเช่นกันนะครับ มีทั้ง 10 อันดับนะครับ ก็มีตั้งแต่อันดับ 10 นั้นก็จะอยู่ที่ปี 35 อันดับ 9 ก็ปี 32 อันดับ 8 ปี 34 อันดับ 7 ปี 31 อันดับ 6 นั้นปี 38 นะครับ แล้วก็อันดับ 5 นั้นปี 30 แล้วก็อันดับ 4 นั้นเป็นปี 51 แบบเก่านะครับแบบทองเหลืองแบบนี้นะครับแล้วก็อันดับ 3 นั้นก็จะเป็นปี 52 แบบเก่าเช่นกันนะครับเป็นแบบพระเศียรเล็กแบบทองเหลืองนะครับแล้วก็อันดับ 2 กับอันดับ 1 นั้นเป็นปี 44 กับปี 42 นะครับเพราะว่ามีจำนวนการผลิตที่น้อยนั่นแหละครับ อยู่แค่ 10,000 เหรียญเองนะครับระหว่างปี 41 กับปี 42 นะครับ ปี 42 กับปี 44 ครับทานโทษครับพูดผิดนะครับ นี่ครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญปี 38 นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ว่า ผลิตน้อยอยู่ในอันดับที่ 6 นะครับจำนวนการผลิตอยู่ที่ 17 ล้านเองนะครับนี่ครับ เดี๋ยวทุกวันนี้นะก็คงจะไม่เหลือเท่าเดิมนะครับกับการ ใช้จ่ายแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันบางคนก็ไปทำบุญหรือบางคนก็จะเอาไปหล่อไปหลอมเป็นพระอะไรประมาณนั้นนะครับ การที่จะเหลือเท่าเดิมก็คงไม่มีแล้วกับเหรียญกระสาบหมุนเวียนนะครับเพราะส่วนมากคนก็ค่อยจะไม่สนใจกันในระดับเหรียญชนิดราคา 25 สตางค์นี้นะครับก็จะใช้จ่ายกันเฉพาะชนิดราคา 1 บาทขึ้นไปนะครับแต่ถ้าใครมีเก็บนะครับก็ลองนำมาตรวจสอบดูนะครับก็ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าสะสมเลยก็ว่าได้นะครับนี่ครับเหรียญพิเศษเหรียญธรรมดาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอย่างที่บอกขนาดไปนะครับ ขนาดอยู่ที่ 16 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 1.9 กรัมแต่เหรียญที่พิเศษนั้นเป็นเหรียญแบบไหนมาดูกันนะครับเหรียญแรกอยากให้ชมนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญนะครับ ที่มีขอบ2ชั้นนะครับ ก็คือเป็นการ ผิดพลาดมาจากการผลิตนะครับก็คือบล็อกเคลื่อนนั่นนะครับนี่ครับ เป็นบล็อก2ชั้นนะครับดูดีๆนะครับนี่ครับตรงดินสอชี้ให้ดูนะครับเนี่ยครับ เป็นวงขอบ2ชั้นสวยงามเลยนะครับนี่นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปพ่อหลวงรัชกาลที่9ตรงชิดขอบก็เขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ฝั่งขวาก็จะเขียนคำว่ารัชกาลที่9นะครับนี่ครับสวยงามนะครับเป็นวงขอบ2ชั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูส่วนด้านหลังกันนะครับนี่ครับด้านหลังนะครับ ส่วนด้านหลังนั้น ชิดขอบ ด้านบนก็จะเขียนคำว่าประเทศไทยนะครับพ.ศ. 2538นะครับ25 สตางค์นะครับทั้งเลขไทยและก็เลขอาราบิกนะครับนี่ครับอย่างที่เห็นในภาพนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับนี่ครับ รูปพระประธานด้านหลังนั้นก็จะเป็นในส่วนของ พระบรมธาตุเจดีย์นะครับ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับนี่ครับอย่างที่เห็นในภาพนะครับสวยงามนะครับนี่ครับดูวงขอบนะครับด้านหลังก็จะมีวงขอบนะครับซ้อนกันขึ้นมาก็คือเป็นแบบบล็อกเคลื่อนเดี๋ยวจะให้ ขออนุญาตใช้กล้องนะครับดูชัดๆนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวนะครับ ลองซูมนิดนึง ทานโทษนะครับนี่ครับ ก็จะมีวงขอบที่ซับซ้อนกันขึ้นมานะครับเป็นขอบ2ชั้นนะครับนี่ครับ เหรียญปี38นะครับปีนี้ถือว่ามีการผลิตก็ไม่เยอะนะครับอยู่ในลำดับที่6นะครับ17 ล้านเองนะครับสำหรับเหรียญ25 สตางค์พระเศียรเล็กแบบทองเหลืองนะครับอลูมิเนียมบอลนะครับนี่ครับให้ดูนะครับตรงขอบนะครับ ว่ามีความ เดี๋ยวซูมให้ดูอีกนิดนึงนะครับนี่ครับ มีขอบที่เคลื่อนนะครับ นี่ครับ นี่ครับด้านหลังนะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยงามอีกเหรียญหนึ่งเป็นบล็อกเคลื่อนนะครับที่น่าสะสมนะครับถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเป็นแบบบล็อกเคลื่อนนะครับ หรือนะครับ ลองดูดีๆนะครับอาจจะมีแบบเป็น ถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนก็อย่างที่บอกนะครับด้านหน้าด้านหลังก็จะขึ้นสลับกันอย่างนี้นะครับแต่ถ้าด้านหน้าด้านหลังขึ้นทางเดียวกันนั้นก็ยิ่งจะราคายิ่งจะแพงขึ้นไปอีกนะครับหรือ เฉียงหรือเอียงประมาณนี้นะครับหรือขวางอย่างนี้นะครับราคานั้นก็จะสูงขึ้นนะครับดูดีๆนะครับ สำหรับเหรียญแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะครับนี่ครับวงขอบ2ชั้นก็คือ บล็อกเคลื่อนนั่นนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับนี่ครับนี่นำมาว่ากันนะครับ ก็พบเจอได้ในหลายพศเช่นกันนะครับก็ลองดูนะครับถ้าใครมีนะครับอย่างเหรียญนี้ ปีพศ41อย่างนี้ก็มีนะครับนี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นเนี่ยครับ เห็นหรือเปล่าครับ มี วงขอบ2ชั้นเป็นบล็อกเคลื่อนนะครับสวยงามเช่นกันนะครับด้านหน้าก็เช่นกันนะครับนี่ครับด้านหน้าก็จะมี2ขอบนะครับนี่ครับ อย่างที่เห็นนะครับ ถือว่าสวยงามครับใครมีเหรียญเยอะๆก็ลองนำมาตรวจสอบดูนะครับถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่ง ที่น่าสะสมแล้วก็ที่น่าเก็บนะครับกับเหรียญบล็อกเคลื่อนวงขอบ2ชั้นนะครับนี่ครับ พศ39นะครับนี่ก็มีวงขอบ2ชั้นเหมือนกันนะครับก็ถือว่า พบเจอได้หลายพศเช่นกันนะครับก็ลองหาดูสำหรับใครที่มีเหรียญ25สตางค์เหรียญ50สตางค์หรือหลายๆเหรียญนะครับถ้าเป็นเหรียญ error coin นะครับ หรือเหรียญตลกนั่นนะครับไม่ว่าจะพระเศียร ตรงพระเศียรขวางนะครับก็ถือว่ามีราคานะครับ หรือเป็นเหรียญเนื้อเกินนะครับพวกนี้มีราคาแน่นอนนะครับก็ลองนำมาตรวจสอบดูนะครับ ถือว่า เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่มาแนะนำในวันนี้กับเหรียญบล็อกเคลื่อนนะครับที่น่าสะสมนะครับ ดูดีๆนะครับ พบเจอก็ ลองตรวจดูได้นะครับ ยิ่งนับวันทุกวันนี้นะครับถ้าเป็นเหรียญพ่อหลวงรัชกาลที่9นะครับทุกพศนะครับ พบเจอก็เก็บสะสมไว้ได้หมดเลยนะครับเพราะว่าอีกไม่นานนั้น อย่างที่บอกนะครับมีการดูดคืนเก็บคืนเพื่อที่จะผลิตเป็นเหรียญใหม่นะครับ เหรียญของพ่อหลวงรัชกาลที่9นั้นก็ยิ่งนับวันยิ่งจะหายากขึ้นแล้วนะครับยิ่งทุกวันนี้ตามท้องตลาดทั่วไปหรือในระบบหมุนเวียนนั้นก็เริ่มหาได้ยากขึ้นแล้วนะครับก็ฝากกับพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับที่เป็นนักเก็บสะสมนะครับก็พยายามเก็บสะสมนะครับ เก็บสะสมไว้นะครับเผื่ออนาคตข้างหน้า อาจจะมีเหรียญของพ่อหลวงไว้นะครับให้ลูกให้หลานเราได้ดูนะครับหรืออาจจะเป็นเหรียญแพงก็จะมีอนาคต ในวันข้างหน้านะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับเหรียญของพ่อหลวงรัชกาลที่9ถือว่าเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมทุกเหรียญทุกชนิดราคาเก็บไว้ได้เลยนะครับแต่ก่อนใช้ก็ลองตรวจสอบดูดีๆนะครับเพื่ออาจจะเจอเหรียญพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญหายากเหรียญผลิตน้อย หรือเหรียญ error coin นะครับก็พยายามตรวจสอบดูดีสำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากกันกับอีก หนึ่งแบบกับเหรียญบล็อกเคลื่อนนะครับกับชนิดราคา25สตางค์นะครับน่าเก็บสะสมที่สุดใครไม่เก็บถือว่าพลาดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับผมพบกันในคลิปหน้านะครับ